เวลา 17:25 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายทอรีอิบเซนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทยนายทอรีอิบเซนได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย เวลา 17:29 นาทีนายแพทริกเบิร์นซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งไอร์แลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งไอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนายแพทริกเบิร์นเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไอร์แลนด์ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน เวลา 17:33 นาทีนายปาเวล ปีเตลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทยนายปาเวล ปีเตลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเช็กมาก่อน เวลา 17:40 นาทีนายแพทริก เฮมเมอร์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทยนายแพทริก เฮมเมอร์เคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการทูตประจำนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีราชรัฐลักเซมเบิร์กมาก่อน เวลา 17:46 นาทีนางอัสตริด เอมิเลีย เฮลเลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทยนางอัสตริด เอมิเลีย เฮลเลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้และเอกอัครราชทูตผู้แทนราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประชาคมเพื่อการพัฒนาแอฟริกาตอนใต้มาก่อน เวลา 17:50 น.นายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย นายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ประสานงานอาวุโสด้านสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถาน สำนักงานประชากรผู้ลี้ภัยและการโยกย้ายถิ่นฐาน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อน